บนดิน ลุงใจ เหมือนคนวุ่นวายหวังได
เดี๋ยวว่าไม่ทัน
้ แข่งขัน ในวันนอนนา ชาบูข้าวกะลาเลยลูก ไป ขอลุงลงเงินลงจะได้ตังค์ให้อ่ะไปชาบูข้าวกะลาลูก เออชาบูข้าวกะลาเร็วไปขอตังค์เข้าไปลูก ขอบคุณครับเขาก่อนเร็วชาบูขอบคุณครับสิ ทางหลังคา ติดสูงแค่ลูกพ่อลูกแม่กล้าลุง ไอ้น้อยมีแรงใจ จะสู้เพื่อหวัง ชาบูข้าวกะลาลูกข้าวกะลาเอ๊ะข้าวกะลาเร็วไปข้าวกะลาลูกฝึกไว้ลูกไปออกตลาดกับแม่นะ อุ๊ยชาบูชาบูข้าวกะลาเลยลูกชาบูข้าวกะลาเออไปขอตังค์ไปขอบคุณครับพี่เขาก่อนเร็วพี่เขาจะตังค์ให้แล้วเร็วเร็วไปชาบูแม่ฝึกแล้วเนี่ยเร็ว เออชาบูเร็วชาบูข้าวกะลาให้พี่เขานะ ชาบู เออ เอาไปขอบคุณครับพี่เขาก่อนเร็วๆพี่เขาจะตังค์ให้แล้ว ขอบคุณครับเดี๋ยวพี่เขาตังค์ให้เร็วๆ จะโต กะที่